งูเข้านะครับ งูมาอีกแล้วนะครับ
อุ้ยเสียดายแท้วะบ่หันเว้ย
งูอะไร งูอะไรครับ งูอะไรครับ
งูเห่าวะ
งูเห่า
ตัวดำๆเลยหลังดำเลย
เอองูสิงสิงวะ
งูสิงวะ เนี่ยไปเนี่ย
ตัวใหญ่บ่
เข้าป่าแล้วเขาเนี่ยเข้าป่าแล้วอะ
อ่า
กูคือบ่เห็นวะ
โบโบโบ
เห็นหางมันเลยเขานี่อยู่ มาจะได้วะ
นี่บ่หันวะเฮ้ย
ไปไหมลุยไหม
บ้าบ่
<laughs>
ทำไมยาวๆมาฟาดฟาดฟาดนี่ออกมาเห็นนี่นะ อ่าเสียดายครับวะ
ตัวใหญ่ส่ำใด
โอ้สองนิ้วจ้ะที่เล็ก
บัดโท
หัวนี่บ่ตามหัวเกือบสองนิ้วครึ่งมึงเหรอเมื่อกี้เนี่ย รีบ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 ไปไวบ่ไวอ่ะ เดี๋ยวระวังดิ
มันตัวเก่าเห่าหั่นบ่
โมเมนต์โมเมนต์ตกเก้า โอ้ชัดเจนเลยเมื่อกี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นเจ้าที่เลยนะ
โอ้ยบ่มีหรอกเจ้าที่
มาปีกายนี่ก็เข้าออฟฟิศนี่ล่ะ
บอกหมูเจ้าที่เนี่ยต้องมีสันโดษดิ ไว้เอาไว้มาด้วย
ตัวใหญ่ส่ำใดล่ะเก
จากบ่หันเห็น
มัน ปีนต้นไม้ขึ้นแล้วบ่
โอ้ยเมื่อคืนแล้วยุ่นมันลีอยู่แล้วลีอยู่ป่าแล้ว
มันอยู่เนี้ยมันอยู่เนี้ยมันอยู่เนี้ย
บ่ไปใส่หรอกอันไหนเข้าป่าแล้ววะ
มันขดอยู่แถวๆนี้มั้ง เนี่ยตัวสมัยอันนี้เนี่ย
อืม
สมัยนี้
โอ้
อู้หมอไหวจังเด้เมื่อกี้นี่นะ เลียนมากับบ่หันเลย